ครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องเอดีพีเจ้าปากครับมาพบเอดีพีเจ้าปากบรรยากาศตอนนี้ครับ
หายไปแล้ว
อยู่ที่หลังห่านเวทีครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะพาไปซ้ำหายางเลาะเก็บซ่องนะครับ พี่น้องซ่องกฐินนะครับ
Two, two, two,
นี่มันเพื่อนเนี่ย
one, one, two, two,
นี่มันน้องฟิล์ม
check.
อันนี้พระเอกมาไหมนะครับ น้องฟิล์มแมันบ่
แม่นครับพี่อาเดีย
เออ แต่ก่อนนี่อยู่อีสานนครศรีเนาะ
แม่นครับ
นะครับบัดนี้ปีนี้มาสังกัดกับ
เป็นอำเภอ
เพชรลำเพลินนะครับ มาอยู่น้ำแม่พ่อนะครับ
โอเค
เห็นน้องเขามาหาแตหลายโดนแล้วล่ะนะครับ
เอาตัวไป
แต่ปีก่อนผมครับ
แม่นครับเขาก็เห็นแล้วก็สิได้มาอยู่น้ำกันเนาะ
ฝากกันด้วยครับ
เอายินดีต้อนรับครับพระเอกใหม่นะครับชื่อว่าอะไรกับฟิล์มยัง
ฟิล์มครับอ่ากิติพัฒน์
ฟิล์มกิติพัฒน์นะครับ ผมพระเอกใหม่นะครับพี่น้องเอาฝากดูแลเบื้องแย่งน้องนุ่งน้ำกันแล้วกันนะครับ FC แฟนครับก็ได้กับสร้างจ้างหนาเพิ่น <laughs> นะครับเอาโอเคกินข้าวหรือกินน้ำแล้วบ่
ขอบคุณครับ อ่ายังเลยครับพี่อาดี
เจเอา
เราก็ถึงเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับ
ครับผมเอาโอเคครับ ผมเอาตามสบายนะครับฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้ำกันแล้วกันนะครับอันนี้มันพูดไอ้นี่คือปิดดีแต่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกแล้วบรรยากาศช่วงจางหน้า
กำลังขึ้นหนา
เออสามสามดาวลูกไก่แม่แม่ดวงดาวมาอยู่น้ำเพิ่นไก่เสียไก่เป็นว่าดาวลูกไก่น้ำเผาที่บัดนี้
เป็นเป็นดาว
เออ เป็นดาวอยู่แล้ว
เป็นแม่ดาว
เออแล้ว <laughs> แม่ดาวไก่วันเถอะอืม
เป็นกรรมการ
ครับ
กรรมการนี่ลูก
ครับผมเอาดูแลกันไปแม่
เป็นน้องสมัยอยู่ไส น้องสมัย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอยู่ครับ
เอา
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอากินข้าวกินน้ำกินปลากันแล้วบ่
ครับกินแล้วเรียบร้อยได้อันนั่นละปิ้งไก่หนางานกับออมไก่
เต้ เออ เอาเอาเอา
ครับผมสามนาจากน้อยก่อน
จ้าไปนะครับนี่เป็นพระเอกนางเอกเฮาใครเอ่ยจ้าเอ๋สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ เอาอันฟุกเดี๋ยว
โอ้ก็สิอยู่เต็นเบิดตัว
ที่จักแล้ว
สิมาอยู่หยังดี
ปาดคือเห็นหมองนอนไว้ท่าดีแต่ว่าฝรั่งคนแหม่
เทไปถามใครจ้า
จักแล้ว
เทไปถามนอนนะ
เห็นไว้ทาลาดิเออพี่โนบนนะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับกำลังเอกลุ่มกับน้องเชอรี่คาราคาราคิดาถ้าโดนนะครับพากันนอนอยู่หนางาน นอนอยู่อันหมองงานเมื่อคืนไหมนอนแล้วบัดนี้ก็เลยอันเที่ยงก็ยังพากันออกมาจนว่าเที่ยงยังออกมา โอเคไป เอาอันบัดสิมาหาเก็บซ่องนี่มือมือรุ่นมื่นก็ได้ค่ะ โอเคค่ะครับผมเว้นผลละนะครับ เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ทางไหนค่ะพี่อะ
มาหาเก็บซ่องค่ะ
อ๋อเก็บแล้วสิเอาคือว่า
โอ้แต่แต่
คือว่าหลัง คือว่าลงหลังลงกรุงเทพพูนค่ะ
ฮะ
คือว่าหลังลงกรุงเทพพูน
กูย่านกูลืม
มาลืมดอกมาลืมดอก
เสียเสียส่งให้เขานะ
เออ เก็บเงินก่อน
เต้
จะมันมาหาเก็บซ่อนย่ำนี่
บ่ท่านให้เต้
บอแล้วก็ว่าก็ว่าลงกรุงเทพแล้วเนาะ
เออ เต้เออลงเทียบแล้วจังสิให้
ก็ว่าลงกรุงเทพแล้วเนาะ
อย่าให้มันเกินอย่าให้มันเกินวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
แน่
เพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามางานเพิ่นแหม
ดี
เออยี่สิบสองยี่สิบสามนี่เสียส่งให้เขา
เออข้าฉันแล้วงั้นนี่จังเอาจัง
เออ แล้วงานส่วนบุรีรัมย์ก็ได้
เออ
เออบุรีรัมย์สุรินทร์ก็ได้เพราะว่าเสียส่งให้เขาเจ้านะยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่เสียส่งให้เขาเจ้า
เออ เออแล้วงั้นปลาพิงเนาะ แล้วงั้นปลาพิงเนาะมืออื่นเนาะ
จ้า
จ้า
เอาโอเคขันมาอังสันลูกกัน
เอ๊ะ
สวัสดีครับนายอุ้ม
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทีมคอนตุ่มเขาเจ้ากะ
สวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ไม่ยังไปหัด นี่คอนตุ่มนะครับทีมคนทีมหยังเขาเจ้าก็เตรียมการเตรียมนั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง เอาบักนี่ไหมโอ้ยเนาะไอ้เต้นผู้ใดนี่นะ
พี่โอ๊ตจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ
ไม่แม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาให้ผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดเนี่ย
แม่พญาอ่อน
เป็นผู้ใดเมียหน่อยว่าเป็น
สวัสดีครับพี่น้องชาว
เออ
บ้านดุนเรา
พระเอกโอด
พี่น้องชาวตำบลจำปี พี่น้องชาวอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
อิหยังเกาะ
พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง
ใคร เอาหากินยากินหวานตัวเนาะ
FC แฟนคลับที่
เอาว่าฟุกนางอยู่ไสฮะเขาฟุกเขาบ่อามันอยู่ไส
เสียงที่พี่น้องได้ยินคือเสียงจากเวทีทำการแสดงของหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลิน
ไปหาเก็บซ่องกับเขาก่อน
ซึ่งวันนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพลินเพชรลำเพลิน ซึ่งเดินทางมาจากบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดนคร
น้องแองแฟง น้องแองแฟง
ได้มี
นั่งกับใครเหรอ
เปิดทำการแสดงเป็น
เอาน้องนั่นไปน้องเอิญนั่งใส่
ในงานบุญกฐินของพี่น้องชาว
อ๋อ โอเคค่ะ
บ้านดุเราก่อนอื่นก็ขอกราบขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพ
อันนี้มาลงกว่า เอามาให้หยังหาหยังกินนี่
ทุกท่านที่
ต้มไก่
ความไว้วางใจกับทีมงานของเราได้มาเปิดทำการแสดง
ต้มไก่พี่น้อง
ในงานองค์ดอกไม้ประดับในรถวันนี้นะครับ
โอ้ได้หยังกินพอ
หนึ่งทุ่ม
ได้หยังกินปลาไส้
นาทีสามสิบนาทีนะครับได้เวลา
โอ้ต้มไก่ต้มยำไก่ครับแกงกับอ้อมไก่
นะครับ ถึงเวลาตอนนี้ก็คงจะสว่าง
นะครับพี่น้อง
วันนี้ก็
ต้มไก่กับอ้อมไก่เอากินกินครับพี่น้อง
ในงานวันนี้ขอบคุณไปยังนะครับท่าน
ครับลงขั้วเฮาก็ได้
ไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นพี่น้องทุกหลังคาเรือนของพี่น้องชาวดุงเรา พี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ทุกท่านที่อยู่ในบริเวณงาน วันนี้ก็คงจะเป็นการนะครับที่ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ซึ่งคาราวานทีมงาน 200 กว่าชีวิตนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ เป็นครั้งแรก
หาพี่ชี้ใส่ใจเกินร้อยมาห้องกำฮอดติ
ที่ ลูกหลาน
เออ
มาทำการแสดงอยู่สถานที่ตรงนี้ก็คงจะเป็นลานเพลิน
เอ้าไปใช่ล่ะพระเอกฟุกอ่ะ
นะครับที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับ พี่น้องมือนี้เด้อนะครับ พี่น้องที่อยู่ภายในบ้านมือนี้มาเบิ่งหมอลำเพลินนะครับ อีกวงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหมอลำวงใหญ่ 200 กว่าชีวิต โดยการนำทีมงานของหัวหน้านะครับนักร้องหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานพรพิรดีนะครับมือนี้ก็
โอ๊ย ตกใจเบิร์ด
มีของฉันบ่นอ
ถือว่า ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักแสดง
พ่อแม่ของฉัน
ของฉันตีนอ
พระเอกนางเอกทีมงานตัวตลกแดนเซอร์แล้วก็
ว่าแม่นของฉันตีนอคุณนี่
บุคลากรทีมงาน 200
บ่
อย่า
กว่าชีวิต
แม่นจ้า
ไปซอยอย่าไปซอเขา
มาเสพมานำในงาน
ไปยังจักซอจักสมแท้
กฐินบ้านเฮา
เอาเสียกระโหลกน้ำหยังคะ
นะครับวันนี้
เอา
เอาซ่องมา
ล็อกสังกะสี
บ้านฮักเอเฮฟเนาะ
เอาซ่องมา
นะครับบัตรผ่านประตู
บ้านฮักเอเฮฟ
มาหาเก็บซ่องนี่นี่
40 บาทครับพี่น้อง
เก็บซ่องกันได้สี่สิบแล้ว
บ่ถือบ่แพงถือว่า
มาแต่สร้างเตี๋ย
คุ้ม
ห้อย
นะครับฝากพี่น้องที่อยู่ภายในบ้านให้อยู่บ้านใกล้ชิดติดกัน
เจ้าก็รู้จักเวลานะ เวลาเก็บเก็บจับเจ้าบ่ได้ที
เตี้ย
ที่ได้ยินเสียง
เตี้ย
มันสิช่วยเห็นบ่ช่วยเลยบัดนี้เห็นบ่ช่วยเลยดิ
ประชาสัมพันธ์วันนี้ ก็คงจะเป็นการ
เออมึงเสีย
มาถามว่าซ่อมช่วย
ลองน้ำใจ
มึงเสียเตีย
เลยดิ
ของพี่น้อง
บอยู่ดอกมาแรงเนี่ย
นะครับเพื่อ
โอ้เนาะโอ้ยบ่เข้าใจเลย
ให้พี่น้องนะครับ
หาเก็บซ่องนะคะเอามาไปซ่อง
หาทุน นะครับคณะกรรมการเพิ่นกสิแนะนำทุน
ซองอีหยังอะ
ซ่องกระถิน
มอบไปทาง
เอาฉันฝากน้องเบลไปแล
บ่ว่าจะเป็นทางวัดทาง้บ้านทาง
ว
อ๋
โรงเรียนนะครับของ
อี
อ
บ้านของเราฉะนั้นแล้วมื้อนี้
ฉันก็ลืมไง
ก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ยาวๆบอกต่อๆกันไป
เอาฉันไม่รู้ไง
แล้วก็วันนี้ทางเพจเพชรลำเพลิน
เออมันเอาให้เฮาแล้วเฮาลืมเฮาไว้บ้าน
ก็มีการไลฟ์สดนะครับ ผ่านทางเพจเพชรลำเพลินก็สำหรับในกลุ่มวันนี้ก็
มีของฉันบ่นี่ มาไล่เนี่ย
แต่นี่ก็ว่าเป็นของฉันอยู่
นะครับวันละ 99 นะครับสำหรับกลุ่มก็
โนมีของคนอื่นคือกัน
เหรอ
259 ตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่เธอนั่นบอมีของฉันบอ
นะครับกับประธานอภัยเมื่อคืนเด้อเกิดเหตุนิดหน่อยประธานอภัยพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุมคนนะครับ
ไม่มีตั้งแต่อันซ่องแล้วของเธอ
ในตอนนี้ประชาสัมพันธ์ยาวๆนะครับซึ่ง
แต่ว่าเงินนี่ของฉันซ่องของเธอ
ซองอีกอย่างอีก
วันนี้มีโปรโมชั่นทางด้านหน้าเวทีห้อง
ซ่องป่าป่า เฮาว่าสิแก่เขาหาหมาบักมากฉันดอก
ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังห้องบัตร
เฮาว่าเสียวซ่องใหม่เธออยู่
ถ้า
แม่นตัวขาวๆบอ
พี่น้อง
บ่แม่นตัวนั้นบ่ทันตาย
ใครที่มีบัตรประชาชน
ตัวเก่าตัวเก่า
ประจำตัวประชาชน
เท่าไหร่วะ
ชื่ออำนวย
มันตายได้ปีกว่าแล้วล่ะเฮาเลยว่าสิแก่เขาหา
ชื่ออำนวย วันนี้
เฮาเลยจ้างเธอไปรับงานหมาเขาอันมาแก่
สิทธิ์นะครับของท่านเข้าฟรี
ค่าจ้าง
นะครับเข้า
เขาหามา
สองพัน
ฟรีไม่ว่าจะเป็นดูในไลฟ์สดนะครับก็ฟรีวันนี้ติดต่อหลังเวทีได้โดยตรงเลย
เออทะเลกัน ให้มันตัว แต่ว่ารับสอดแกง สองพันสอดแกง
นะครับนำเพียงท่านแสดงตนด้วยการ
ว่าสอดแจ้ง
สองพันลำสอดแกงนะคะ
นำบัตรประชาชนมาแสดงตน
โอ้ยขนาดพันเดียวฉันยังสอดแจ้งอยู่ดิ
นะครับ จะได้สิทธิประโยชน์ก็คือนะครับเข้าชมฟรี
อือ บักแตงโมก็ยังกินหลายหน่วยแต่แต่ว่าสองหน่วยเขาบ่ทันได้จักหน่วยอยู่
นะครับ
ก็อยากกินเนาะ
ดูแลเองนะครับ จะคุยกับคณะกรรมการทางห้องบัตรนะครับ
เพิ่นมาเสียไม่เฮาเฮาบ่ทันได้กินจัก
บอ
ขออนุญาต
หน่วยอยู่นี่
แมนเพิ่นบ่ได้เอามาให้เธอ
ติดต่อด้านหลังโดยตรงเลยนะครับฉะนั้นแล้วฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไป
ขอซะหน่วยเนี่ย
พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับทุกท่านถือว่า
เอา คุณนี่
ผลงานซิงเกิลใหม่ของ
อะไร
คือคือ
หัวหน้าวงทีมงานพรพิรดี
ไม่ฉัน
ฉันเอาไว้กินกับเพื่อนฉัน
เอิ้นหา ไอ้อำนวยเอิ้นหา
เอาฉันไม่ใช่เพื่อนเธอเหรอ
ไม่ใช
ไอ้อำนว่ยเพิ่งปล่อย
ฉันจะจำไว้ ฉันไม่ฝากมาอะไรให้เธอแล้ว
นะครับก็ต้อง
คุณนิด
ฉันไม่มาไลฟ์เหรอแอน
จะถูกสามวันวันนี้ก็
แอน
ขอบคุณสำหรับแฟนเพลง
ฉันไม่บอก
FC แฟนคลับกองเชียร์คอยสนับสนุนนะครับใน
เธอไม่ต้องมาหัวเราะ
อีหยังอะ
ศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานของ
เอาบักโม่มาก่อน
นะครับหมอลำเพชรลำเพลิน
เออ
เอาดิ
นะครับขอบคุณก็คงจะขออนุญาตทางทีมงาน
เห็นแค่หาแค่เสียมแล้ว พวดเบิ่งสแตกได้ยังเสียไม่เฮาอยู่กินจะมาเครื่องโป๊แล้ว
ได้เช็คระบบทุกอย่างให้ความมีปัญหา
นิสัยอีหลีว่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ตอบตามความจริงมา
ฮะ
ฉันมีมาลัยไหม
มี เอามามักแตงโม
มันตัว
เอา
แอดตัว
หนาเขาเป็นคนสัวคนปานติ
แมน
ป้าดบ่เสียใจเขาอีก
เห็นบอเธอมาแล้วเนี่ยฉันไปเลย
ไปสอขา
บอกบอกนางแน่
หัวปากแก้ไว้อย่ามาเพชรใส่เสียก <laughs> เอามาเนี่ยแตงโมไหม
อ๋อ
ว่าให้ติ
อยู่ครัวไปเอา
จะไปสอเขาออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้
อยู่ครัวไปเอาเอง
อยู่ขั้วจังไหนอยู่ขั้วเขากินหมดแล้ว
อยู่ครัว
แล้วก็ว่าให้ติ
บอของฉันก็สิกิน
เอามาแลกมาไล่ไหม
บอ
เอาเชียวบ่เนี่ยว่าบ่ให้หัวมันดอกกันมาจังซั่นอันเราจังสี่ทั้งคุณนี่ทั้งคุณนั่นให้นี่ล่ะ
ไอ้ใช่ก็มีด้วยเหรอ
โอ้ยบ่บ่ถึงหัวเขาเพราะผิดตาแล้วเขาบ่ให้แล้ว
อย่าไปเชื่อมันนะนิด
เอาแตงโมมาก่อน ฉันค่อยจะให้เธอ
แตงโม แตงโม แตงโม
อืม แตงโมใส่น้ำเพิงบ่นี่
อื่นเนาะอำเภอศรีธาตุมื้อนี้ถือว่าบันบุญเล่าเขาเป็นงานแรก
โอ้ นี่ดอก
40บาทพี่น้องเราร่วม
ดีแล้วแท้
นี่น่ะล่ะสร้างคนบ่ได้ให้บักแตงโมกินคนบ่มีน้ำใจ
อยู่ครัวก็มี
บ่มีดอก
มี
เออท่านพูดด้วยแล้ว
สนุนขอกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อพี่น้องเด้อไม่แพงนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ พระเอก
สวัสดีครับ
พระเอกปากที่นาบดินทร์ <laughs> แม่นว่าอาจารย์ อาจารย์พ้น
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับ
พี่
ครับ
สวัสดีครับผม
น้องแฟนเพลงทั้งช่อง
นั่งถอนหนวดพี่น้อง
ครับ
ถอนหนวดถอนเข้า
เอ็ดดี้
กำลังแต่งหนวดแต่งเขาอยู่บ่ครับ
อืม
นั่งถอนหนวดถอนเข้าอยู่ ดังกับมือประบัน
เป็นวัดติครับ
เป็นบาท
โอ้ยน่าสิเป็นอำเภอเนาะ
โอ้ยให้เป็นอำเภอมันบ่ใหญ่ตัวครับ
แม่นต้องเป็นวัดเนาะครับเนาะโอ้ยเจ้าก็ได้ เอาเอาสาบนาเข้าไปครับ
กำลังสาบนาครับพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เออ
มื้อนี้เล่นอยู่ศรีถาดอุดร
ครับ
ครับ
มาเด้อพี่น้อง
มาให้กำลังใจกันเนาะ
มวน
แม่น
หลายๆ
น้ำกัน
ครับ
พี่น้อง
มวนน้ำกัน
ผู้ใดบ่ได้มากะส่งกำลังใจ
ครับ
ซุมื้อนี้มันทันสมัยตัว
แมน
ออนไลน์ก็ได้แต่ว่ายากซุมื้อ
ถือ แมนครับถือต้องวันตัว
ของมันง่ายผู้ใดบ่สะดวกมากอะ
อืม มาบ่ได้ก็เบิ่งทาง
โอนปั๊บโหลดเนาะเออ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าผีได้จักหมื่นแล้วครับมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้บ่ทันได้พอบาทอยู่ครับมื้อคืนได้มื้อคืนก็ได้40บาทหนึงเขามาสั่งเลย
เมื่อคืนนี้เราบ่ได้จักบาท
บ่ได้จักบาท
บาทเดียวก็บ่ได้เอา โอ้ย
โอ้ยหมอลำรถทุนเนาะมาขึ้นเนาะ
โอ้ตายตายตายแจ้งหน้า
เอาคือว่าล่ะมันจักสิวางเลยเนาะ
แจ้งหน้ายากคักเนาะเอา
ครับ
บาทเดียวก็บ่ได้
เออมื้อนี้ว่ากันไหมอีกมื้อนี้คนสิหลายอยู่ดอกขึ้นว่าเขาจะมาปูสาดแล้วแล้ว
แต่ว่าหมอลำหลายหลายเด้มื้อนี้
เอา แม่นครับแต่ว่า
ซันเหล่าอยู่อั่นวังสามหมอ
นานแล้ว
แสงทองฟินแลนด์อยู่กุมภาวา
ผมเพราะว่า อ้อมข้างอ้อมเอวเลยเขาอยู่กลางตอน
แม่น
เอาเขาเจ้าก็มีจุดเรียกคือกันล่ะสิไปทางไหนวันตัวมื้อแรงนี่ยังถ้าเบิ่งกันพี่น้องสิหมู่คือสิจ้า
ทำบุญอยู่ในเมือง
โอ้ในเมืองอุดรน่ะ
แม่น
<laughs> หมอลำพร้อมข้างอ้อมเอวพี่น้องเอ้ยจ้าเอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเห็นฉี่หัวอะไร
เอาน้องอันนั้นเด้น้องเอิญไปใช่ล่ะ
น้องอายุเจ็ด
ค่ะ
เต้โออันนี้น้องมิแต่น้องโอเอกับน้องหยังก่อนนี่
สายฟ้าครับ
น้องสายฟ้าแลบเออจ้างหน้าจ้างตา เอาเอาจ้างไปละตาบเข้าไป น้องเอิญอยู่นี่พะนะแต่ว่าไปใช้ละคนบัดบ่เห็น
หลังฉากสองได้ปะ
ได้ครับ โอ้ยสากค่อยขึ้นสากสามอันลำเพิ่นลำเพิ่นนั่น
เพราะว่า รับเพื่อนเสร็จแล้ว แล้วผู้ซ้ายก็จะขึ้นไปฟ้อนเสิร์ฟนั่นมันเป็นฉาก
โอ้สากหนึ่งสากสองก็ได้
นั่นมันเป็นฉากสองแมนอันนั้นมันเป็นฉากสอง
สาก
ต้องขึ้นฉากสามฉากฉากสี่เป็นฉากรวม
ค่อย สากสองค่อยบ่ได้ขึ้น
ฉากสองเนี่ย
สากสองสากนางเอกกันเจ้ามาหาข่อยเลย
แต่ว่าผมขึ้นฟ้อนเสิร์ฟไง
บ่โอ้เจ้าบ่ได้ขึ้นสากใด
ฉากสาม
เออสากสามไปหาข่อยก็ได้ก้อนขึ้นก็ได้คือช่วง เออก้อนขึ้นนั่นล่ะ
ช่วงฉากสี่ก็ได้
เออคือสากสี่ก็ได้แล้วเจ้า
ฉากอันอืม
สากได้เจ้าบ้างล่ะแต่ว่าข่อยสิขึ้นสากสาม
หนูอัน หนูเมิดฟ้อนนี่ประมาณประมาณฉากสี่ฉากห้า
เออไปไปหาก็ได้ครับไม่ยากโอเคอันนี้ก็สิแม่นน้องนางน้องนางน้องนางหางเคียงจ้างหน้าจ้างตานะครับนี่อันไม่ยังเรียนไพ่กันที่คุ้มนั่นครับ
ร้านเลย
อันพูดแม่น้ำโขงเจ้าเรียนไพ่ตี
ซักผ้าอยู่ซักผ้าอยู่
เรียนหยังเดี๋ยวนี้พูดแม่น้ำโขง
โอ้ยพี่อันน่ะ
เดี๋ยวหันหน้ามาดูซื้อว่าหยังก่อนน้องหยังก่อนนี่น้องนกกดห้อยตี
น้องเชอรี่
โอ้โอ้ยซื้อไม่จำว่าเขากับหนากูแต่น้องอีพอเอ้ยน้องเซอรี่ตีน้องเซอรี่สามโคกคือเจ้าโคกนี่
สิบโค
เปลี่ยนซะเปลี่ยนว่าน้องโกดห้อยเป็นสัน
อรชรหันไปเหลือกตางามๆนี้
เออน้อง <laughs> โอ้ยเนาะอีผู้มันมักบุหรี่เจ้าคือหยังเด้นกโกดห้อยเอา
ซื้อไอ้อำนวยบ่
เจ้นี่ตีว่ามาตีว่านี่ตีไอ้อำนวยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อำทำ
บอซื้ออำนาจ
โอ้ยอำนาจพะนะซื้อไอ้พยาบาลต้น
สงครามก็ได้
สงครามผู้ไรขาไปอยู่อิสราเอลอยู่ เอาโอเคครับพานกินข้าวกินน้ำจ้างหนาจ้างตาครับ แน่มาหาผู้สาวอีกแล้วพ้นเนี่ยกูว่าอยู่น้องไปใส่วะธรรมชาติมานั่งน้ำบักสัง
โอ๊ย
เฮ้ยนั่นนั่นมันน้องสังน้ำน้องสัง
ปาด
มาน้ำน้องสังสวัสดีค่ะช่างจ้างหนาประจำตัวน้องเบลนะครับ
สามสาม สามได้ตอนนี้
ซื้อเหรียญซื้อสามซื้อหลีซื้อสามส่วน <laughs> แม่นบ่
บ่แม่น
สังบ่
นามสกุลคั่ง
อ้ามคุณยังก็
คั่ง
ข้างสังข้างโอ้ยเนาะว่าไป
วันนี้นะครับสามทุ่ม
พี่สังขาบุรีเหรอ
นะครับถึงเวลาทำการแสดงแล้วก็วันนี้ก็คงจะสว่างตาม
สังขาบุรี เอาเฝ้าแจ้งเฝ้าสาบเข้าไป
เวลานัดหมาย นะครับฉะนั้นแล้วไม่ได้บอกว่าพี่น้อง FC แฟนคลับท่านด้านหน้าเวทีเด้อห้องบัตรเปิดจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วกันแล้วนะครับตอนนี้
สวัสดีครับ
นะครับเชิญชวนพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
นะครับวันนี้ก็พบกับความสุขความบันเทิงทางด้านหน้าเวทีอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
สวัสดีน้องวาย
กับคาราวานทีมงาน 200 กว่าชีวิตครับ
แล้วก็อีหยังก็เจ้าเสือก็ยาย
เจด้าค่ะ
เสดาเลดาจี
บอกต้าค่ะบอกต้าบอก
โอเจดา
บอกต้าค่ะ
ที่ไม่มาบอกเราบอกไปบากกันไหนผมเราเย่าสิใจ
มากับ
เอ่ออาจารย์ที่อยู่ที่ไหนครับด่วนเลย
น้องวายกินข้าวหรือยังคะเหลือกินกับอะไร
รวมบอกลาย
เอาสิถามไปเรื่อยๆอยู่โอ้ยเจ้ายันแต่เผาน้อยใจเท่าเท่าผีเป้า
เออพี่หน่อยใจ
ก็ดีท้ายจะผู้เดียวแต่แม่
เออ
ขอบคุณไปยังนะครับหัวหน้า
อะไรว่า
เดี๋ยวโอ้ก็ได้ถามเจ้าอยู่อัน
บ่ว่าจะเป็น เจ้าภาพบ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพรวมที่
เอาอีหล่ะคือยัง
อยู่ตรงนี้มาร่วมทำบุญ
คือยังดังเหลี่ยมผ้าผ้าคือสันมีดโต้แต่
พี่น้องชาวตำบล
ว่า
กับสีพี่น้องชาว
มันยังมันยังเลิศบ่
นะครับเพื่อแรกครั้งแรกของทีมงานหมอลำเพลินลำเพลิน
ครับเอาเอาเอา อันนี้ซื้อวางได้ก่อนครับ
นะครับได้มาปักหลักปักฐานทำการแสดง
สตังทอนค่ะ
โอ้ตังทอน
ที่สถานที่ตรงนี้ครับก็ขอบุญบารมีขอ
โอ้ยอยากคือปัดแก้มแดงมันโหดจังอันดากหมูขึ้นเด้อ
อนุญาตว่าจะเป็นสถานที่
เอากลับไปไปก่อนแล้ว
ลูกหลานขอใส่พื้นที่ในการ
มันจะแต่อันนี้
อ๋อมันยังมันยังเลิศดิ
นะครับใช้เสียงทำมาหากินนะครับ
ไปแปลกตั้งแต่เจนี่แหละเราหนาคืออันคู่จุกไหม
บรรเลงมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่กับน้องนะครับสักหนึ่งคืน
กับลูกสาวแยกจุกแหม่
วันนี้มาสนุกโจ๊ะๆ
เตี้ย ไปว่าอยู่หมู่เจ้าคือคือกันแท้ปะ
กับบรรยากาศทางด้าน
คู่จุก
หน้าเวทีในเอกลักษณ์และสไตล์ของ
คู่จุกอันเราไปอยู่นกท้องไหม
แมน
หมอลำเพลิน
เออเคยร่วมงานกันอยืนบ่ครับ
แอวหวานฟอดหยุดโยนใส่หน้าหาดพี่น้องครับในสไตล์ของ
เอาเจิดเจิด
หมอลำเพลินนะครับ
พากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับ
กินแล้วจ้า
เจ้โอ้ยเนาะถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งตอบนะคะเอาว่าเป็นอย่างเราอยากให้ข่อยถาม
ทางน้องไว้ตัวน้องพี่น้อง
เราอยากให้ข่อยถามเรา
สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านเด้อค่ะเด้อ
อัน เจ้เจ้าคือยังโอ้ยนะเมื่อกี้นั้นคือยังขึ้นจากขุมไม่ไหมเลยเจ้าคือสาบเปียงแท้เจ้าใส่ปูนปัตเตอร์หรือใส่ปูนเนี่ย
จุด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 
เออ
ฉาบค่ะพี่น้อง
สาบนะคะ
เช็ค one two
โอ้ย
two
ว่าได้ทายนั่นดอกทายตะนา
one two
สวยปะ
two
โอ้ยปอบมันก็จะได้ประกล้า
หนึ่ง
อะไรถามว่าต้องสวยไหม
ถาม
ใส่คือ โด
เอาคือว่าถามถามแม่
ฮะ
ถามแน่
ถามมา
ถามอะไรก็ถามค่ะ
เช็ค one
อันที่ใช่หนีเขาย่ำเลย
ชัด
เขาใส่
มีหน้าที่มีจริง
ไม่ดูแลดูแลเจ้าของเฮ็ดนั่นไปแล้วของก็ดูแลเอา
เช็ค ข้างในมันไม่หอมมันไปหอมด้านหน้า
โอเคยายกายนัดกายหน้ากายหลังเลยล่ะ
จ้า
นัดเพิ่นแล้วก็ให้ได้ให้เพิ่น
โอเค
เสียข้อเสียเขียนละพี่น้อง
เอาทำได้อะไรอย่าง
เอาไปหาเบิ่งทางอื่นก่อนบัดนี้
ผมซาวให้
จ้าเอาสู่ๆทีมงานเฮาก็ได้ผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสวยงาม
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ด้านหน้าเวที
ถือว่าเป็นผลงานการแสดงในซีซั่นสามหรือฤดูกาลที่สามของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินโดยการนำทีมงานของนะครับ
แดนเซอร์เฮาก็ได้น้องหน้าหาเคียง
พ่อคุณดี นะครับหัวหน้าผู้นำทีมงานพร้อมกับทีมนะครับบุคลากรสมาชิก200กว่าชีวิตครับอ่ะ
นี่แหละความ
ก็คงจะเป็นการ
อลวุ่นวุ่นวายก็ได้พี่น้องนะครับ
นะครับ ทดสอบระบบเสียงสักสองผลงานเพลง หลังจากนั้นพี่น้องกับฟังเพลงม้วนๆรอเวลาสามทุ่มตรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปนะครับวันนี้นะครับ
บนเวที เอา สำหรับคลิปนี้กับพ่อไปสำนีไปพอกันครับคลิปหน้าทั้งช่องเอดีพี่เจ้าฝากฝากพี่น้องก็เลยกดแชร์เพื่อพอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับไปมาบ่ได้ซื้อบัตรเขากลุ่มปิดนะครับพี่น้องนะครับทางที่เพจเพชรลำเพลินแฟนเพจนะครับมาเรียนอยู่อำเภอศรีธาตุครับอยู่บ้านดุนเล่านะครับตำบลจำปีอำเภออำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับผมเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อผ่านในคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ไปสำนีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
พี่น้องที่อยู่ภายนอก อยู่ภายในบ้านครับ